สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ป้าปุ้มจะชวนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ตามสูตรนะเนอะ ในนี้ก็จะมีไข่ไก่2 ฟอง น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส2 ช้อนโต๊ะ ก็จะมีกระชอนแบบนี้ป้าปุ้มจะใช้กระชอนแบบนี้นะคะ เพราะว่า บางทีน้ำหมักพวกนี้ป้าปุ้มเอาไปใช้ในเครื่องพ่นเนอะ ถ้าเรากรองไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องพ่นมัน ไม่ติดเนอะ แบบว่าเวลาเราพ่นไปเงี้ย ถ้ามันมี เศษเศษอะไรเงี้ย มันก็จะหัวพ่นมันก็จะติดพ่นไม่ออก ถ้าเรามีกระชอนแบบนี้ช่วยกรองได้ก็จะดีนะคะ อันนี้ป้าปุ้มชอบมากเลย ที่สำคัญมันอย่างนี้ด้วย ถอดได้ด้วย ถ้าเราไม่กรองเราก็ถอดแบบนี้นะคะ ใช้ได้ ส่วนนี้ก็ใช้ได้ ก็ใส่ลงไป นะ แต่ทีนี้ป้าปุ้มก็จะชอบกรอง เศษออกนะคะ เผื่อมันติดหัวพ่น วันนี้ป้าปุ้มก็จะทำเพื่อไว้ รดน้ำผัก ต้นไม้ผลไม้อะไรด้วย แล้วก็จะเป็น ส่วนผสมในการ หมักดินปลูกของป้าปุ้มด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำให้ดู ว่าสไตล์ป้าปุ้มเป็นยังไงง่ายๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำซาวข้าวแหละ มีทุกวันใช้ทุกวันอยู่แล้ว นะคะ ปกติรดเพียวๆนิด ป้าปุ้มดูสังเกตต้นไม้มันงามดีเนาะ แต่ทีนี้มันมีเยอะไงทำหุงข้าวนี่ต้องหุงทุกวัน ทุกมื้ออยู่แล้ว มันก็เยอะเยอะจนใช้ไม่ทัน แล้วป้าปุ้มก็เลยมานั่งคิดว่า ในเมื่อน้ำซาวข้าวมันมีประโยชน์นะคะ ถ้าเราเอามามิกซ์ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันก็ น่าจะมีประโยชน์เพิ่มทวีคูณเนาะ ทีนี้ เอาละ ป้าปุ้มก็จะมา ทำให้ดูสไตล์ป้าปุ้มนะคะ ทำยังไง ก็เหมือนที่ ในคลิปเพื่อนๆพี่ๆที่เขาทำสอนกันอยู่ทั่วๆไปเนาะ ก็เนี่ยแหละ ขวดละ1ช้อน ทีนี้ป้าปุ้มจะกรองไปด้วย กรองไปด้วย เพื่อมันเห็นไหม มันมีเศษ ไม่เป็นไร ใส่เข้าไป ขวดละช้อนโต๊ะ ขวดละช้อนโต๊ะ ขวดละช้อน ขวดละช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ แบบนี้ ทีนี้ป้าปุ้มมีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ป้าปุ้มทำไว้แล้วนะคะ แดงดีมากเลย นะ ถ้าสมมุติใครยังไม่มีหัวเชื้อตัวนี้นะก็คือสูตรแบบเดียวกันนี่แหละ คือไข่ไก่1 ฟองน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1 ช้อนโต๊ะแล้วก็เทใส่ไปในน้ำ ในที่เรา ใส่ไว้ในขวดนี้นะประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ แต่ต้องเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำประปานะ ถ้าเป็นน้ำประปาก็ให้พักทิ้งไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า ในน้ำประปามันจะมีคลอรีนเนาะ อย่างนี้ แล้วก็เอาไปตากแดดพอใส่แล้วก็ปิดฝาถ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อตัวนี้นะเราก็ปิดฝาไว้ แล้วก็ไปตากแดด พอตากแดดแล้วมัน จะแดงนะคะแต่ถ้าไม่แดงเนี่ยสูตรป้าปุ้มสไตล์ป้าปุ้มง่ายๆก็คือ เติม ปุ้มมีหัวเชื้ออยู่แล้วป้าปุ้มก็เติม ให้มัน แดง เพื่อที่จะมีหัวเชื้อเอาไว้ อันนี้เยอะไปซะแล้วนะจริงๆต้องมีช่องว่างนิดนึงเพื่อให้เขา ได้มีอากาศเนาะ แล้วเอาไว้เขย่าด้วย แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็เขย่าได้ นี่เอาสมมติอย่างนี้ เติมอ่ะดูขวดนี้กันแล้วกัน เติมเข้าไป เห็นไหม แค่นี้เองแล้วก็ทิ้งไว้ ให้มันมีช่องว่าง เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝา เขย่า เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ แล้วมันจะเป็นเร็วมากเลยเพราะมันเป็น คือเราเอาหัวเชื้อเข้ามาต่อนะง่ายๆมันจะเป็นเร็ว แล้วก็ พอวันสองวันเราก็ไปเช็ค นิดนึงว่า ขวดมันจะแบบ บุบๆลงเนาะเพราะว่าในนี้มันจะมีจุลินทรีย์นะ ขวดมันจะลักษณะบุบลงก็เราก็มา เปิดฝามันคลายออกนิดนึง แล้วเราก็ปิดเข้าไปใหม่แล้วเราก็เขย่า ถ้าเราขยันเขย่านะมันจะแดงเร็ว เขย่า2 วันมาเขย่าครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วมันจะแดงเร็วมากเลย พอครบ15 วันเราก็เอาไปใช้ได้แล้ว นะอันนี้คือสูตรสไตล์ป้าปุ้ม ง่ายมาก นะคะ นี่ก็เหมือนกัน เติมหัวเชื้อเข้าไป ถ้าใครทำแล้วไม่แดงนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆป้าปุ้มนะ โซนบ้านโป่ง มาเอาได้เลยนะคะป้าปุ้มให้ฟรี เอาหัวเชื้อไปต่อขยายต่อนะคะ ให้มันมีช่องว่างหายใจนิดนึง อ่ะใส่นี่กะเอา ใส่มากใส่น้อยแดงเหมือนกัน ใส่เยอะก็แดงเร็ว แต่มันแดงเหมือนกันแหละเพราะมันมีเชื้อแล้วล่ะ นี่ปิดฝา นะไม่เป็นไร ช่องว่างน้อยไปหน่อย แต่ก็แดงเหมือนกันเพราะป้าปุ้มก็เคยลองทดลองใส่เต็มดูนะมันก็แดงเหมือนกัน แต่ถ้ามันมีช่องว่างหน่อยก็จะดี นี่ก็ ใส่1 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าคนที่เอาไปใช้แบบ ถ้าไม่กรองเนี่ย ไม่ได้ใช้พวกฝักบัว รดน้ำหรือใช้เครื่องพ่นเนี่ยนะ ไม่ต้องกรองก็ได้นะ เดี๋ยวนี้พี่ ป้าปุ้มต้องกรองนะ เพราะถ้ามันมีเศษแล้วเนี่ยเครื่องพ่นมันจะติดทันทีเลย แต่ถ้าพอมันแดงแล้วป้าปุ้มก็กรองอีกทีหนึ่งนะ ว่าไม่มั่นใจว่ามันมีเศษอะไรหรือเปล่าก็จะ เอาไปกรองอีกที ใส่เข้าไป ยกนิดหน่อย เพราะว่า มันต้องมีอากาศเข้านะมันถ้าวาง ปิดเต็มปากขวดนี้มันจะไม่ไหลลงนะ โอเคค่ะ